สวัสดีครับ วันนี้อ้วนวายป่วงจะพามาตะลุยโหมด Free for All กันนะครับ เดี๋ยวเลือกปืนก่อน ด่านนี้น่าจะเป็น อ่า สไนนะฮะ เริ่มเป็นเลย ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย ใครยิง ไหน ไม่โฟกัสตัวหน้านะ โดนยิงไปเลย ไม่โดน เฮ้ย เฮ้ย เออ โดนสักที ฮัลโหล <coughs> ข้างหน้าเจอหนึ่ง เฮ้ย หน้าเด้ง ไม่โดน โอ้โห ข้างๆก็มาอีก โหมดนี้ก็คือแบบ ทุกคนยิงกันได้หมดเลยนะฮะ เป็นศัตรูกันทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก็คือข้างหน้าข้างหลังนี่คือต้องระวังเป็นอย่างมาก ไม่โดน อืม ยังไงครับ เป็นลูกกระสุนแป๊บ ได้ยินเสียงเขายิงกัน ยิงตรงไหนนะ อุ๊ย เจอ ทั้ง ทั้งแกะ ทั้งแพะ ทั้งกระตุย อืม ได้หนึ่ง ไม่โดน อืม ได้อยู่ เอ้ย ลูกกระสุนหมดพอดี หายละ เอ้ย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เติมเลือดแป๊บ ยิงเติมหมดไปเลยก็ได้ครับ อืม ได้อีกฟรีอีกหนึ่ง หวานหมูแล้วทีนี้ มุมอร่อย มุมอร่อย อุ๊ย เจอ สวย พยายามเช็คซ้ายเช็คขวาให้เยอะๆนะครับ อุ๊ย เออ ได้อีก มันมีแค่สองทาง เอ้ย มา ไปอีกหนึ่ง เฮ้ย รัวๆเลย อุ๊ย ขวามา อืม รีเฟกวัยรุ่น รีเฟกวัยรุ่น ยังไงครับ อืม ผ่านไปหนึ่ง อุ๊ย ไม่โดน โอ้โห โอเค ยอมครับ ได้หลายตัวละ ก็ชิวๆนะครับ พยายาม หมวดนี้ก็พยายามฟังเสียง ฟังว่าเขาปะทะกันตรงไหนเนาะ เราก็เข้าไปแจมอะไรเงี้ย เฮ้ย ซ้ายยิงกัน ยิงลงหน้าครับพี่ ยิง อืม ไม่โดน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย หน้าเด้ง โอ้โห คนนี้เด้งสองรอบ อืม ตายสักที เฮ้ย ขวา อยู่ไหน มีดเลยละกัน มีดเลยละกัน แอบยิงเหรอ เฮ้ย อะไรแบบแบบไม่รู้ เอ้า มองไม่เห็นนะฮะ น่าจะเกิดพอดีนะ เจอ ไม่โดน อืม ก็เล่นได้นะครับ เฮ้ย โอ้โห ยิงแบบไม่ต้องซูม เฮ้ย ไอ้อ้วน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวศูนย์แป๊บ หายไปละ อยู่ไหน ไม่โดน ยิง อืม ยิงล่วงหน้า ห้าวินาที ยิงไม่โดน ทำไมนอนตาย เอ้ย เจอ โอ้โห ยิงสู้คนนี้ไม่ได้เลยนะฮะ แม่นมาก เจอ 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 เฮ้ย ไลเซเบอร์ โดนไปหนึ่งฉึบ ยังไง ลูกศูนย์หมด แป๊บนึง แป๊บนึง เฮ้ย ติด ติด ติดอะไรครับเนี่ย ฮัลโหล ไม่โดน โอ้ ขอบคุณ ใครไม่รู้ยิง ข้างหลังยิง ช่วยยิง ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหน่อยนะ เติมแป๊บ เดี๋ยวโดนฟัน เฮ้ย อะไร แบบ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ติดอะไรครับ ฮัลโหล เกม อ๋อ เกม my god โอ้โห ไม่โดน เดี๋ยว โอ้โห จ่อๆเลยละกัน ติดอะไรไม่รู้นะ ชีวิต ไม่เจอ เฮ้ย เวลาใกล้หมดแล้วครับ เฮ้ย อืม จะเหลาให้ได้ จะเหลาให้ได้ <laughs> โอเคครับ เหมือนมันจะสั้นไปเนาะ เดี๋ยวกดอีกตาหนึ่งเลยแล้วกัน อ้าว ห้องเปลี่ยนปืนได้ ต้องเจออาวุธเด็ดผม อันนี้เป็นปืนพอยต์เหมือนกันนะครับ ซื้อตอนอีเวนต์ลดราคาเนาะ ชื่อปืน เอส ที สี่ อะไรสักอย่างมั้ง ปืนขวัญใจผมเลยอันนี้ ปืนดีๆ ปืนนี้ดีมาก แนะนำ แนะนำ เฮ้ย หลัง ค่อยๆ ค่อยๆ เออ เออ เติมเลือดก่อน ผมว่านัดสองนัดแรกอะไอ้ปืนเนี้ยมันค่อนข้างนิ่งเลยฮะ พยายามแบบวางเป้าให้แบบอยู่ในระดับหัวเนาะ สำคัญคือการวางเป้านะฮะ เฮ้ย เห็น อืม เหมือนอ้วนเขายิงอะไรไม่รู้ตะกี้ เอ้า เจอ สวย เอ้ย หลัง เฮ้ย โดนได้ไงครับเนี่ย ฟุกนะครับทุกคน เฮ้ย เจอ ตายยิงสู้ไม่ได้ เฮ้ย หายไปไหน เอ้า หาไม่เจอ ตรงนั้น เฮ้ย เจอครับ อืม ตาก็ดีอยู่ ตาผมก็ดีอยู่ ข้างหน้าเขายิงกัน เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว อ๋อ ข้างหลังยิง นึกว่าคนนั้นยิง โอ้ เกือบ ผมยิงเกือบตายแล้วนะ โดดลงมา เดี๋ยวปืน โอ้โห กว่าจะตาย ยินเสียงนะฮะ กุกกัก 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 อืม หันมาเจอสะบัดเจอพอดี อุ้ย เฮ้ย เอาเรื่องนะเนี่ย ปืนนี้ดีจริงครับผม แนะนำนะครับ แรงด้วยนะ ดาเมจ สามสิบกว่านะ ยิงปุ๊บ อืม ยิงก่อนตายก่อน ยิงก่อนตายก่อนตามระเบียบ ไปอีกหนึ่ง ข้างหลังยิง อุ๊ย โอ้โห ผมเหลือ เลือดน้อยเนาะ ไม่เป็นไรครับ อยู่ไหนล่ะตะกี้ เจอ อืม เฮ้ย ปืนดีจริงครับผม ยิงตัวโดนหัว เฮ้ย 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 แปลกๆแล้ว เฮ้ย ตะกี้โอ้โห เป้าอยู่กลางหัวเลย ฮัลโหล ปืน เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย นัดเดียว นัดเดียวเพื่อน โอ้โห
Headshot.
โอเค ได้อยู่ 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 ปืนดีครับ ปืนดี ปืนดี ปาระเบิดทิ้งไว้ เผื่อมีคนตามหลัง ค่อยๆเคาะ มีไหม ไม่มี อุ้ย แป๊บๆโอ้โดรัส โอ้โห เจอของจริงฮะ เอ เอส สาม เพื่อนผมเอง เฮ้ย โอ้ my god โอ้สองตัวติด อุ้ย ข้างหลังยิง เอ สาม ก็เป็นปืนเมตานะครับ ดาเมจ ห้าสิบเอ็ด ก็ค่อนข้างแรงแบบแรงมาก แต่ก็แลกมากับการต้องคุมปืนนะครับผม ปืนดีด ดีด ดีดมาก อืม น้ำแดงแตก ไม่มี อุ้ย เจอ เอ้ย โอ้โห ทุกคนเห็นไหมครับ เป้าเมื่อกี้ ทาบหัว สงสัยต้องกดลงนิดนึงเนาะ เอ้ย วาร์ป <laughs> มีคนวาร์ป แปลกๆ เริ่มแปลกๆ แตกไป เฮ้ย ระเบิดไปกิน ยังไง ไม่ตาย เฮ้ย มีเลยแล้วกัน อืออือ แลกกันไปเลย ไปเจอ เฮ้ย หน้าเด้ง โอ้ โดนลาด เฮ้ย เจอครับ เอามัดหัว เอาระเบิดไปกินเลยแล้วกัน ไม่ยงไม่ยิงแม่งละ อืม ตาย อ่า เลือดยังเต็มอยู่ครับ อุ้ย หลังยิง สวย เฮ้ย ข้างหน้าเจอ หน้ากากช่วยชีวิต เอาไปอีกหนึ่ง เฮ้ย ไม่ทันนะครับ หลายทางเกิน ปุ่ม F ผมนี่คือแบบ ด้านหมดละ เฮ้ย เจอข้างล่าง มีเสียงนะครับเขาเดินมา ค่อยๆเคาะ ค่อยๆเคาะ เฮ้ย อะไรครับน่ะ ฮัลโหลปืน เฮ้ย หลังยิง โอ้โห เป้ายังไงก็แบบหัวชัดๆ หลังยิง ไม่ทันละ เจอ ค่อยๆเคาะ ค่อยๆเคาะ ได้ไหม หนีก่อนแล้วกัน เฮ้ย กี้เห็นอะไรแวบๆ เอาที่ไหน อืม อย่ายิงก่อน ไม่ค่อยชอบ เฮ้ย อืม ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ เฮ้ย หลังมา นี่ผมซื้อเกิดร้อยไว้นะครับ ก็คือตายปุ๊บก็คือต่อได้เลย อืม ไม่มี เฮ้ย หัวแวบๆ ลงมาข้างล่าง เฮ้ย ลูกซอง อื้อหือ ไม่ไหวกับลูกซองนะฮะ เพื่อนผมอยู่ที่สองครับ ตะกี้กดแท็บดู ไวมาก เข้ามาแป๊บเดียว จะนำผมวะเนี่ย เออ ค่อยๆเคาะ ค่อยๆเคาะ ได้อยู่ ไกลๆก็ได้อยู่ ค่อยๆเคาะทีละนัด ทีละนัด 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 สวย มีอีกไหม มีอีก ค่อยๆเคาะ เออ อีกหนึ่ง เอ้ย ระยะไกลก็โอเคครับเนี่ย ค่อยๆเคาะ เจอข้างหน้า ตรงสื่อสีแดงนะฮะ ข้างบนยิงกัน ไหนดูสิ ใครยิงกัน หืม ใครยิงกันครับ หืม ไม่มี หาย เฮ้ย โอ้ แตก เฮ้ย เจอ ระเบิด เอ้ย เดี๋ยว หืม ดีที่เปลี่ยนทันนะฮะ รีเฟกวัยรุ่น เจอ ได้หนึ่ง ได้อีกหนึ่งไหม ได้ เฮ้ย โอ้โห มาอีกแล้ว อุ้ย เหลือนัดเดียวนะ เหลือนัดเดียวนะ พ่อหนุ่ม ค่อยเคาะ สวย เฮ้ย ลงได้ไงก่อน เฮ้ย สามตัวติดว่ะ ยังไงครับ ตอนนี้ โอ้โห เกิดพอดี โอเค เกิดมาอย่างนี้ตายกันก็ได้ อุ้ย เปลี่ยนไม่ทันนะครับ โอ้ โหจริงที่ยิงเจ็ดตายสอง โหหลายทางเกิน ยิงเจ็ดตัวนะครับ อยู่ที่สอง เพิ่งเข้ามาที่หลังผม เป็นระเบิด ต่อหน้าต่อตา เออ ค่อยๆเคาะ หนึ่งสามอืม สวย ยิงลงหน้า มีไหม ไม่มี ไม่มี เฮ้ย เจอ โอ้โห เกือบหนา เหลืออีกสี่ตัว ค่อยๆยิง ค่อยๆยิง อืม ข้างบน สวย ค่อยๆ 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 โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย มาข้างหน้า เอ้า โดนลัด ลัดผมเหรอ หืม หืม เอ้ย โดนเฉย บางทีผมก็งงครับ โดนได้ไง เอ้ย เจอข้างหน้า โอ้ เกิดพอดี ตัวสุดท้าย เฮ้ย เจอ เราเลยละกัน ฮัลโหล เฮ้ย ไม่ตาย หายละ เกลือ โอเคครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาบันเทิงกันนะครับผม เราดู อี พี ต่อไปได้เลยครับผม สวัสดีครับ